กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมคะมาดูเรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่เลยนะคะของนักท่องเที่ยวจีนค่ะบอกตอนนี้เนี่ยเขานิยมมาเมืองไทยต้องซื้อชุดนักเรียน แล้วก็ถ่ายรูปกันทีนี้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าหลายคนบอกเอ๊ะได้หรือเปล่าผิดไหมอย่างไร กระทรวงศึกษาธิการไฟเขียวนะคะบอกว่าใส่เนี่ยไม่ผิดนะแต่ต้องไม่ปักชื่อโรงเรียน หรือว่านำชุดเนี่ยไปแสวงหาผลประโยชน์นะคะก็เป็นเทรนด์ใหม่แบบนี้นะคะก็ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านที่ขายชุดนักเรียนย่านบางลำพูนะคะเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้เนี่ยเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาซื้อชุดนักเรียนไทยไปใส่เนี่ยเยอะเลยทีเดียวตอนนี้ปิดเทอมใช่ไหมแต่อ้าวก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะตรงนี้นะคะ
ค่ะ อืม <chuckles>
โอ้แล้วมีคนถามว่าแต่งได้หรือเปล่าถามกับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการคุณอรรถพลสังขวาสีบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่เพื่อกิจกรรมนันทนาการใส่เที่ยวร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ผิดนะแต่ห้ามปักชื่อโรงเรียนเด็ดขาด
อา
ส่วนที่ถือว่ามีความผิดก็คือสวมใส่ชุดนักเรียนแสวงหาผลประโยชน์แอบอ้างชื่อสถาบันมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำเรื่องผิดกฎหมายซึ่งมีโทษปรับด้วยนะคะแบบนี้เนี่ยไม่ได้ค่ะ
เออ นี่ก็เห็นนักท่องเที่ยวจีนเขาไปซื้อใส่กันนะเขาปักชื่อเป็นชื่อแบบ
ชื่อจีน
ชื่อเป็นภาษาจีนอ่ะเออมันก็น่ารักนะคือเขาบอกว่าเขาซื้อเสร็จเขาจะเอากลับไปประเทศเขาด้วย
แต่ปักภาษาไทย ค่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าหลายคนบอกว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้ายิ้มเลยนะ